ส่วนประเด็นเกี่ยวกับคุณหมอบุญเนี่ยที่เป็นที่ยืนยันเมื่อวานนี้ใน Manager Online Live เนี่ยได้สรุปความ
ใช่ค่ะ แล้วก็โพสต์เอาไว้นะคะ ย้อนรอยเบื้องหลังดิวธรรมศาสตร์ หมอบุญเผยเองธนบุรีช่วยธรรมศาสตร์ดิววัคซีนโมเดอร์นากับโปแลนด์ตั้งแต่ตรวจสอบคุณภาพจองเครื่องบินนำเข้าและกระจายวัคซีนในไทย รวมทั้งทำประกันวัคซีนให้ เผยจะนำเข้าตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคม แต่ว่าติดเอกสารจากกระทรวงการต่างประเทศ พร้อมกับก็มีการแนบลิงก์นะคะของผู้จัดการมาด้วยเกี่ยวกับข่าวนี้ค่ะนี่
ครับคือประเด็นนี้ก็คือเรื่องของดีลวัคซีนบริจาคจากโปแลนด์
ค่ะ
ธรรมศาสตร์แล้วก็โปแลนด์ คุณหมอบุญเมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ เปิดเผยตนเองว่าตนเองนี่แหละเป็นคนที่ อยู่เบื้องหลังดีล
อ่า
นะที่จะไปช่วยให้ธรรมศาสตร์เนี่ยได้วัคซีนกับโปแลนด์อันนี้เป็นการยืนยันเป็นการยอมรับเอง แต่ทีนี้ที่คุณหมอไม่พูดเลยก็คือว่าการที่ไปอ้างว่าจะนำเข้าตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาแต่ติดเอกสารจากกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็เท่ากับโยนบาปให้กระทรวงการต่างประเทศซึ่งเขาชี้แจงแล้วแล้วระดับหมอบุญเนี่ย ผู้บริหารโรงพยาบาลขนาดใหญ่เนี่ย จะไม่รู้เลยหรือว่าของบริจาคเนี่ย
อ่า
จะเอามาขายในประเทศได้อย่างไร
ค่ะ
เพราะดีล หนึ่งจุดห้า หนึ่งล้านห้าแสนดีล หนึ่งล้านห้าแสนโดสเนี่ย จะให้ธรรมศาสตร์ฉีดเนี่ย ห้าแสนอีกหนึ่งล้านเนี่ย ธรรมศาสตร์บอกว่าจะเอาให้หุ้นส่วนคนที่เป็นผู้ร่วมดีลเนี่ย เอาไปขายแต่ขายในราคาที่เป็นราคาต้นทุน แต่ในโลกของความเป็นจริงคือมันคือธุรกิจแล้ว
ใช่
แล้วจะไม่รู้เลยเชียวหรือว่าการทำแบบนี้ ของบริจาคเอามาขาย รวมไปถึงโดยไม่มีเอกสารยืนยันรับรองอนุญาตจากตัวแทนของโมเดอร์นาในประเทศไทยอันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นการที่เอาเรื่องนี้มาพูดแล้วเอาไปโจมตีทางการเนี่ย แน่นอนว่ามันไม่แฟร์
ค่ะ
เพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็ชี้แจงไปแล้วนะครับ ส่วนแฟนเพจล่าสุดคนดังอีกหนึ่งคนคราวนี้ใน